ออกคนงานเขาเป็นลูกค้าด้วยเรา
ถ่ายถ่ายหน้ากัน ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมนายรวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับจากบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัดนะครับ วันนี้ผมก็ได้ลงพื้นที่นะฮะมาเยี่ยมแปลงของลูกค้านะครับคือเกษตรกรนะของทาง พี่ตุ่มแกนะครับในบ้านลำโชคเหนือนะอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัด สุโขทัยนะครับ ก็อีกแปลงหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราไปเยี่ยมมาแล้วหนึ่งแปลงนะครับก็อันนี้เป็นแปลงที่สองนะฮะก็เดี๋ยวผมจะให้กล้องนะครับแพนไปทุกท่านได้รับชมทั่วๆไปนะครับแล้วก็ภาพกว้างๆในสวนแห่งนี้นะฮะ เราจะสังเกตดูนะครับว่าในสวนแห่งนี้นะครับเป็น พืชสวนผสมนะครับก็มีในเรื่องของพวก มะม่วงนะครับต้นมะพร้าวกล้วย นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยในสวนนี้นะฮะเราจะ ให้ทุกท่านได้ชมคือในการปลูกโกโก้นะฮะพอตอนนี้ ทางเกษตรกรนะครับก็คืออทางของพี่ตุ่มแกนะฮะก็ปลูกไปแล้ว ระยะเวลาประมาณสองเดือนสองเดือนแล้วนะฮะ ในเนื้อที่ตรงนี้กี่ไร่นะพี่ เนื้อที่ตรงนี้ทั้งหมดสองไร่นะครับที่ทุกท่านได้รับชมอยู่นะฮะ ก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วไปนะครับที่สนใจอยากปลูกโกโก้นะฮะ ลองติดตามเข้าไปดูในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับหรือว่า อยากจะสอบถามนะฮะโทรมาหากันนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับพร้อมให้คำแนะนำกับทุกท่านนะครับในเรื่องการปลูกโกโก้นะครับ ผมเรียนนิดนึงนะฮะโกโก้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับกันแพร่หลายนะครับก็คือปลายทางเขาเนี่ยไปทำเป็นช็อกโกแลตนะเหมือนโอวัลตินไมโลที่เราทานกันอยู่นะครับฉะนั้นการปลูกโกโก้นี้นะฮะบอกได้เลยว่าจากนี้ต่อไปนะครับมันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนจริงนะฮะสามารถแปรรูปได้หลากหลายชนิดนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะฮะโกโก้นะครับทางบริษัทเนสเล่เองก็นำเข้านะฮะจากเมืองนอกปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ตันทุกๆปีนะครับ แต่ที่ทุกท่านได้รับเห็นตอนนี้รับชมตอนนี้อยู่นะฮะเราที่แผนกล้องให้ดูนะครับเพราะว่าทางเกษตรกรนะครับ พี่ตุ่มกับพี่ลำลินะครับแกจะทำการฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเป็นอาหารเสริมทางใบนะที่เกษตรกรแกโชว์ให้ดูอยู่นะครับ อาหารเสริมทางใบให้กับต้นโกโก้เรานะครับ ก็เปรียบเสมือน ร่างกายคนเรานะฮะเวลาเราเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเราจำเป็นต้องมีอาหารเสริมช่วย นะอย่างที่เรารับชมอยู่นะครับ เป็นฮอร์โมนนะฮะส่วนผสมนะครับฮอร์โมนของของตัวนี้นะทางบริษัทก็ ได้ให้กับเกษตรกรมาพร้อมครบชุดนะครับก็คือช่วยในเรื่องของการแตกดอกนะฮะยืดลำต้นนะครับ เพราะว่าระบบรากของโกโก้นะฮะบางครั้งถ้าหากินไม่ได้เนี่ยมันเติบโตก็จะช้านิดนึงนะครับแต่เราก็ นำพาในเรื่องของฮอร์โมนเข้ามานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับเป็นการผสมนะฮะ ผสมฮอร์โมนเข้ากับน้ำนะครับเบื้องต้นนะฮะการใช้ฮอร์โมนเนี่ย ผสมกับน้ำน้ำยี่สิบลิตร นะครับฮอร์โมนนี่ก็ ส่วนผสมคือ ห้าซีซีนะครับ แล้วก็จะมีในตัวของโปรกีนเป็นจุลินทรีย์ humic acid นะครับ ห้ากรัมอันนี้เขาผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปรับชมกันนะฮะให้ทางเกษตรกรคือพี่ดำรินะครับแกทำการฉีดพ่น นะฮะวันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้รับชมกันสดๆเลยนะครับว่าการฉีดพ่นฮอร์โมนเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าการที่เราปลูกโกโก้ไปแล้วนะฮะถ้าเราให้น้ำอย่างเดียวให้ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับการเติบโตค่อนข้างช้านะครับมันก็เลยเป็นจำเป็น เรื่องจำเป็นที่จะต้องให้ฮอร์โมนเสริมนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์นะครับของทางเกษตรกรนะคือทางพี่ตุ่มแกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะฮะ เราก็ค่อยไปฟังแกอธิบายให้เราฟังดูนะฮะว่าการดูแลเป็นแบบไหนนะให้น้ำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้ เราได้มาทำการฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับอันนี้เครื่องติดละ นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนะครับของพี่ดำริแกจะฉีด ฉีดพ่นนะฮะพ่นฮอร์โมนเป็นอาหารเสริมทางใบนะครับกับต้นโกโก้ทุกต้น นะเราไปดูกันใกล้ๆ ลองดู นะ นะนะครับ ครับก็เป็นวิธีการฉีดนะฮะทุกท่านได้รับชมอยู่นะฮะฉีดไปที่ใบของโกโก้นะครับ แล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วนะฮะแล้วฉีดด้านล่างเลย แต่ทำอย่างนี้ทุกๆต้นไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมนะฮะ อ่าแกก็ฉีดให้เราเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวไปคุยกับทางพี่ตุ่มอีกครั้งหนึ่งนะฮะพี่ตุ่ม เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์พี่ตุ่มแกดู นะครับซึ่งแกเป็นเจ้าของสวนที่นี่เนาะให้แกแนะนำตัวนะครับครับพี่ตุ่มแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุศนีพุ่มโตค่ะ เจ้าของสวนที่นี่นะคะ ก็คือปลูกสวนผสมมีมะนาว มีมะม่วง มีเออกล้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มะปราง ไม่ใช่มะยงชิดนั่นแหละค่ะ ก็
เนื้อที่กี่ไร่แล้วพี่ตรงนี้
สองไร่ สองไร่ค่ะตรงนี้ดูแลก็คือ
ดูแลให้น้ำไงบ้าง
สามวันให้น้ำครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ สิบห้าวัน ฉีดฮอร์โมนครั้งหนึ่ง
ดูแลไม่ยากเนาะ
ดูแลไม่ยากละค่ะ มันก็ค่อยๆไป เดี๋ยวมันก็ งามแต่แต่ตอนนี้หญ้ารกหน่อย
ตอนนี้ก็ทำได้ทำการฉีดพ่นอยู่
ใช่เรากำลัง
ให้ฮอร์โมน
เนี่ย ให้ฮอร์โมนอยู่ค่ะ เออ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็อย่างที่ทุกท่านได้รับฟังไปแล้วนะครับเพราะว่าทางเจ้าของสวนพี่ตุ่มนะแกก็ได้คุยให้กับทางพี่น้องเกษตรกรเรานะครับพร้อมกับผู้ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะ นี่คือเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางบริษัทเราได้ลงพื้นที่แล้วเราได้เห็นนะครับในการฉีดพ่นฮอร์โมนนะฮะก็พ่นกับต้นให้เรารับรับชมเลยนะครับ พร้อมกับเสียงเครื่อง นะเสียงเครื่องที่ดังนะอันนี้ก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันนะครับเป็นชื่อพี่ดำรินะครับเป็นแฟนของพี่ตุ่มแกนะครับ ก็ฝาก พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับหรือผู้ที่รับชมอยู่นะฮะ ติดตามเข้าในเพจของทางบริษัทนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะฮะ หรือว่าสนใจอยากปลูกโกโก้กันนะครับโทรเข้ามาหากันนะฮะศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับ วันนี้นะผมเองพร้อมทางทีมงานทางบริษัทนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันข้างหน้านะฮะเราก็พากันมาอีกนะครับเพื่อมาดูความเปลี่ยนแปลงในการปลูกโกโก้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ